สงสัยตาน่าจะมีปัญหาเออสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับทางนี้ครับ อ๋อโอ้พี่โอ้ตาเป็นไรครับเนี่ย
ตาเป็นผัวยายครับ
เอ๊ะ
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็จีบกันจนเป็นแฟนกันแล้วก็ อ่าแต่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าดวงตาเป็นอะไรครับดวงตาครับ
อ๋อ ผมก็นึกว่าตาผม
ครับ
<laughs> นึกว่าเฮียก็ขี้เสือก
ไม่โอ้
ขอโทษครับเฮีย
เจอทางทางนี้ผมอยู่ทางนี้ครับ
คือผมเพิ่งไปทำเลสิกมานะครับหมอก็เลยบอกว่าไม่อยากให้เปิดตานะครับเดี๋ยวมันจะกระทบกับ สายตานะครับ แต่เฮียขายอะไรครับ
อ๋อ ขายผลไม้ครับขายส้มกับมะหลอดครับ
อ่าส้มขายยังไงครับเฮีย
ก็เอาเงินมาเอาของไปครับ
อ๋อ
เฮ้เราเล่นนะครับ
โอ้ลูกใหญ่เหมือนกันครับ
ก็ ไม่ใช่อันนี้มันหลักตาช่างกับตาช่างอ่าอยู่นี่ครับ อ่านี่ครับอ่าโลละห้าสิบบาทครับ
เอาเอาโลนึงครับเฮีย
เอาโลนึงนะครับ
ครับ อ่า
อ่านี่ครับหนึ่งโลพอดีเลยครับ
เฮียช่วยดูให้หน่อยครับว่าแบงค์ไหนแบงค์ห้าสิบอะครับ
อ๋อ แบงค์นี้ค่ะ
อ๋อแบงค์นี้ครับฝั่งขวานี่ครับแบงค์ห้าสิบครับ
อ๋อพอดีผมอยากแตกแบงค์พอดีงั้นเดี๋ยวผมจ่ายแบงค์ร้อยนะครับเฮียทอนให้ผมห้าสิบ
ครับ
ถอนสิ
ครับ
เฮียเฮียไม่ต้องทอนละผมเอาเพิ่มอีกโลนึงแล้วกันเป็นสองโลนะเฮียนะครับ
โอ้โอ้ใจเย็นครับใจเย็น ถ้าเล่นขนาดนี้ก็ไม่มีใครดูกูแล้วล่ะครับนะ นี่
หมดหมด
เออนั่นแหละ
คุณครับเฮีย
ทางนี้ครับทางนี้ อ่าโอเคนะ
เอาส้มครับ
ส้มมาเอาไม่ได้นะมันเปรี้ยว โอ้ น่าจะกลับไม่ถึงบ้านแน่อย่างนี้ แน่ล่วงอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ย
เฮียครับเฮียขายผลไม้เมื่อวานอยู่ไหมครับ
อ๋ออยู่ครับอยู่แต่วันนี้ไม่มีส้มนะครับโอ้กำลังจะเก็บร้านพอดีเลยครับ
โอ้เสียดายจัง
ครับ
เฮียอยู่ไหนครับเนี่ย
เอาอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
โอ้หน้าเฮียดูหยาบนะครับ
อ๋อแต่อันนี้ตาช่างครับหน้าผมอยู่นี่ครับอ่านี่หน้าผมนะ
โอ้ยหยาบกว่านี่เองนะครับ
โอ้
อ๋อคือคืองี้ครับเฮีย เมื่อวานเนี่ยตอนผมออกมาจากบ้านเนี่ยผมพกตังมาหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมครับแล้วผมก็มาซื้อส้มกับเฮียสองโลแต่พอผมกลับถึงบ้านเนี่ย มันก็ยังเหลืออีกร้อยหนึ่งนี่ เฮียคิดเงินผมขาดไปหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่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 ครับโอ้เมื่อวานผมโอ้ไม่ทันได้ตรวจสอบดีๆไงครับเพราะว่าผมเนี่ยเบอร์เบอร์ช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับนะเออก็เลยคิดขาดไปห้าสิบบาทนะครับเออ
อ๋อ
เอ้ยขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์จำได้เนี่ย
อ๋อถ้างั้นน่ะ เฮียก็คิดผมเพิ่มอีกห้าสิบเลยนะครับโอ้แต่น่าเสียดายไม่มีส้มแล้วสิทำไงดีเนี่ย
อ๋อเออเออจริงๆแล้ว อ่าลูกค้าที่จองไว้นะครับมันมันมีอยู่งั้นคุณสนใจไหมนะครับเดี๋ยวผมเอาให้คุณก่อนเลย
อ๋อสนใจครับสนใจ
โอเคเนาะ
ครับ
โอเคอ่ะจัดเลย โอ้นี่ไปไหนมาครับเนี่ย
เรื่องของผมครับ
โอ้ เริ่มพูดไม่ดีแล้ว
อะไรนะครับ
อ๋ออ่าหมายถึงส้มมันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วครับถ้าไม่รีบกินนะครับ อ่าครับ อ่าชื่ออะไรครับ
ไอ้ป๊อต
อ๋อชื่อป๊อต
ป๊อต
ป๊อตเหมือนเดนดอท
อ๋อถ้างั้นคิดเพิ่มจากเดิมก็เป็นร้อยหนึ่งพอดีใช่ไหมครับเฮีย
ครับร้อยหนึ่งพอดีครับโอ้ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์จำได้โอ้เป็นคนดีมีศีลธรรมแบบเนี้ย
โอ้ยผม ทำมาค้าขายอะไรกันมันก็ต้องซื่อสัตย์กันนะครับโกงกันไม่ได้หรอกครับ
ครับ โอ้โอ้ดีมากเลยครับ
อันนี้ครับผม
ดีมากเลยเป็นคนดีเนี่ยตกไฟไม่ไหม้ตกน้ำไม่ไหลนะครับเนี่ยเออ
มี ไฟไม่ไหม้ตกน้ำไม่ไหลอ๋ออ๋อใช่ครับเอ๊ะแต่มันแปลกๆนะเฮ้ยเฮียช่วยดูให้หน่อยใช่แบงค์ร้อยหรือเปล่าครับ
โอ้ใช่ครับโอ้เนี่ยแบงค์ร้อยครับอันนี้แบงค์ร้อยเลยครับ ใช่ครับ
อ๋อเฮียหยิบไปได้เลยครับ
ครับ
ต้องแบบเฮียเนี่ยแหละครับทำมาค้าขายเนี่ยมันต้องซื่อสัตย์สุจริตครับ
ครับโอ้ดีมากเลยนะครับคนดีๆแบบคุณเนี่ยโอ้ยังไงก็ตกไฟไม่ไหลตกน้ำไม่ไหม้อยู่แล้วครับนะ
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรือเปล่าครับเฮีย
เออเออใช่ใช่ใช่เออชอบรวนนะครับบางทีแบบเรานอนพักผ่อนน้อยไงเพราะว่า
ครับเอ้ยเฮีย
ธุรกิจเยอะ
เฮียเนี่ยพูดถูกมากเลยนะตกน้ำไม่ไหม้ตกไฟไม่ไหลเนี่ยไม่เหมือนเพื่อนผมคนหนึ่งนะโอ้โหโคตรไม่ซื่อสัตย์เลย
เฮ้ย ครับ
เฮียรู้หรือเปล่า
ผมอยู่ทางนี้ครับ ผมผมเตรียมตัวหาแล้วนะครับ
อ่า
ผมต้องหากี่โมงครับเนี่ย
เพื่อนผมอ่ะมันยืมเงินผมไปใช่ไหมครับแต่พอมันรู้ว่าผมไปทาเลสิก
ครับ
แต่พอ แต่พอมันรู้ว่าผมไปทำเลสิกมาตาผมมองไม่ค่อยเห็นเนี่ย
ครับ
มันก็เอาตังค์มาคืนผมพันหนึ่งที่มันยืมผมไปอะครับเฮ้ยเฮ้ยคิดว่าผมโง่มั้งที่ไหนได้ผมให้แม่ผมดูแม่ผมบอกว่ามันคือแบงค์ปลอมไอ้แบงค์พันนั่นน่ะโอ้คบไม่ได้เลยเพื่อนคนนี้ไอ้มันชื่อไอ้ชัยยนต์อะไรเนี่ยแหละ เอาแต่อันนี้ส้มผมใช่ไหมครับเฮีย ขอบคุณมากนะครับเฮีย
ครับจะจะเอาแบงค์ปลอมไปคืนเขาเหรอครับ
เจอกันนะครับ ใช่ครับ
แบงค์แบงค์ไหนครับ
เนี่ยผมไม่กล้าใช้เลยผมเก็บไว้เนี่ยนี่ มันเป็นโงกุลอะไรสักอย่างเนี่ยแหละผมไม่แน่ใจแม่ผมบอกผมก็กะจะกระทืบมันด้วยไปนะครับเฮีย
ครับ
เฮีย บ้านผมไปทางไหนนะ
ตรงไปเลี้ยวซ้ายครับ
ทำไมไม้ผมมันหนักๆเนี่ย